สวัสดีครับ มาคนเสิร์ฟก่อน แล้วก็มาสลับเลยครับ ยินเหอะ ขอยินเหอะขอยินเหอะ
ไม่รู้เลย
คลาริฟายหน่อยคลาริฟายยินเหอะขึ้นมาหน่อยไม่ตะกร้า ยังขึ้นมาก่อน
อะไรอยู่ที่แก้แล้ว
ยินเหอะตามมา
เวทได้ครับ
ยินเหอะอยู่กับเพีย เดี๋ยวเข้ามาสลับเลยนะครับผมเสิร์ฟก่อน0 4นะ เดี๋ยวไม่เสิร์ฟจริง 5-0
ไม่เหมือนผมรับเนี่ยยังไงคิดว่า
ก็เรา
รับไม่รับก็คือรับในโต๊ะเนี่ยครับส่วนตรงไหนก็ได้เพราะว่าเสิร์ฟอย่างเดียว
แต่ไม่เสิร์ฟจริงสลับกันเฉย ปึ๊บ
เพราะเราเล่นปกติครับ
อ้าวตอนนี้ ต้องทำแต้มครับ เปลี่ยนสลับกันครับ แค่สองลูก
ผมเสิร์ฟธรรมดานะ
สบายต้องเสิร์ฟ ธรรมดา
อ๋อสลับรับ
7-0 ไม่แน่นะเอานะครับชอบคุณเยอะ
เสิร์ฟครับเสิร์ฟมาก่อน
ครับ
ผมเสิร์ฟมาได้
ธรรมดา
โอ้ เสิร์ฟโหด กระโดดเลยเสิร์ฟกระโดด กระโดดตีเลย jumping เวท
ช็อต
2-8
2-8เปลี่ยนรับครับ
เราเปลี่ยน สองลูกปุ๊บเปลี่ยนเสิร์ฟแล้ว เอากลับมา นี่ดูต้องเจอ2-9ต่อสีไม่สูสีแล้วนี่ เขาเป็นตัวทำเกมนี่อู้
โอ้โห
บอกว่าไม่ถนัดตบ แล้วทีลูกแตก
ขนาดนั้นต้องลงแล้ว
มันต้องตกแล้วพี่ระยะนี้
2-0
ไม่เสิร์ฟ
คู่เจ็ดดาวตอนนี้ 3โอ้ โอ้ ไม่ถนัดตบของเรา ไม่ถนัดนี่ลูกแตกแล้ว
โอ้ โห เป็นเสิร์ฟแล้ว0-4 0-4 3
จำยาก
ก้อนเท้าเร็วนะ มือแต่ก้อนที่เท้าเร็วนะถึงทุกจังหวะเลย
โอ้โดนเลย
เบิร์กเนี่ยปุ๊บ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  รอบล็อกรอฟาด
โอ้
6แล้วครับ 0-6ครับเดี๋ยวนะครับ
7-2
เกมผมเสิร์ฟบ้างครับ
เปลี่ยนรับ รับเลย โอ้โห บล็อกก็ดีตบก็ดี ทีมเรา แต้มตุย ปึ๊บธรรมดา เพชรยังไม่ได้จุน เพชรซูซิงเพชรไม่ได้จุน
ผมเสิร์ฟ
ไม่ใช่จุน
ผมเสิร์ฟครับ
2-0ครับ
มีคนไปซื้อยางจูจินถึงประเทศจีนนะครับคนเลย เพื่อนผมอ่ะ ซื้อมา inbox ขายแผ่นละพันแผ่นละพัน
โอ้โห
อาจจะซื้อมา500ก็ได้
มีคนซื้อจีนครับ
inbox ขาย ยางซูเปอร์แมนเหรอพี่ไปซื้อถึงจีนเลยนะไปถึงยิมซูซินเลยจับไม้ให้ดู
ยาซูซิน
เออซูซินซูเปอร์แมนอ่ะยางจีนอ่ะ ไปซื้อแล้วมาขาย inbox ให้คนในปิงปองบอร์ด เขาอาจจะซื้อมา500เขามาขาย 1,000
ผมว่า เขาซื้อมาราคาไม่แพง
โอ้ไม่แพง
ผมดูมวลยางดูแลแล้ว เขาหิ้วมาขายให้ได้กำไร
โอ้ขายทำมันเยอะ แค่เสียค่าเครื่องบินไปซื้อมาจากมา inbox ก็ได้เงินโอนกลับไปหลายพันแล้ว
ทำไมไม่เอายี่ห้ออื่นใช่ไหมยี่ห้ออื่นก็มีเยอะแสดงว่ายี่ห้ออื่นแพง
โอนหลายพันแล้ว เงินโอนเขาไม่รู้มีคนสั่งให้อยากได้ของจริง
หากินกับซูชิน ก็ฉลาด
ไม่ต้องดังสั้นๆ
<laughs> ได้หมดสั้นยาว
ไม่ได้มาเลยไม่หลง
สั้นยาวได้หมด
ไม่เดียว
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
สมรรถนะดี
คู่กับทีโมบูได้เลย
สมรรถนะดี
ตอนนี้ เขียนนี่ครับเอาแต้มเหลือเยอะ เอาลูกนี้เข้าลูกนี้มันชัดแล้วสามดาว
ไม้สวย
แต้มอยู่ประมาณ110
สมรรถนะดี โอ้โห
ไหน
มูลค่าเท่าไหร่
เหลือเยอะครับเหลือเยอะ
มันแน่เท่ากัน
7 5 7ตอนนี้5 6 7อุ้ย จิกหัวลูกเลยไม่โดนแก้มยาง โดนขอบ ช็อตบล็อกนี่เนี่ย เป็น7เท่า ช็อตบล็อกเลย โอ้ตัดก็ได้บล็อกก็ดี7 แต้ม
มาแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้ ได้ต้อง เน้นแล้วต้องเน้นแล้ว
ห้าหกทำ
7 9 ต้องเน้นแล้วต้องเน้นแล้ว
ลูกใหญ่ๆ
9 8 8 10
เจอครับ
ครับ โอ้
โทษครับพี่
โอ้ย เกม3 0 0เลย
เทปเช้าเราพักเข้าน้ำเข้าอะไรครับ
เราต้องต่อแล้วขนาดนี้
ผิดได้
ต่อแต้มไม่เหลือ
แนะนำให้นะห้ามเข้าเบียร์
บอก ตีเล่นรอครับตีต่อรอเพื่อนดื่มน้ำทำอะไร
นี่ปิดได้ยัง ปิดตรงนี้แล้วก็แขนนี่ออก
บอกให้ พี่ดันแรงๆแล้วใส่ เฉือนขึ้นเลย ว่าพี่บล็อกได้แล้วถ้าบล็อกแค่นี้ใส่แรงแล้วก็ปิดเข้าไป แหว่งนะ
ผมกลัวมันไม่แม่นเลย
ได้แล้วครับได้แล้ว เราต้องซ้อมพัฒนาครับเพราะว่าเราบล็อกลูกนี้แล้ว เราต้องปิดหน้าไม้เราเฉยผมบล็อกให้บล็อกให้
ลูกกี่
พยายามบล็อกให้ลงก่อน
ใช่ครับ
นะ
ยางแต่ว่า
ลงมา
ที่ร่วมวิจัยก็คือบาง
หมุนมือโอเคเยี่ยม
เป็นแบรนด์ยางอีรุ่นใหม่ที่ขายดีมาก
พี่ตาล เขาไม่ใช่แค่บล็อกนะเขาท็อปสวนแล้วตอนนี้
ทำไม
ไม่กลัวแล้ว
เขามาทำราคาดีมากเลย
ไม่ใช่แค่บล็อก
แบบนี้คือขายดีจัง
รอท็อปสวน
ที่ชอบพูดแบบเล่น
โอ้ตาโคตรเลย
ได้ไปตลาดวันหน้าหรือจะไปถึงตลาด
แรกผมนึกว่าพี่ต้อง
โอเคบ่เคยไปเคยไป
เพื่อนกัน
ย่างหมูไปน้ำบลาขาดว่า
รุ่นประมาณ 40ชอบตีตองแบบท้าย
จ้างว่าจ้างเป็นยังไงกัน ที่ที่ยอมเก่ง
ก็ น่าจะจบเกม อันนี้เบรกโอ้ได้7 นา